ข้อมูลจาก Bloomberg NEF ระบุว่าปัจจุบันจีนครองกำลังการผลิตขั้วแบตเตอรี่แอโนดถึง 96% และแคโทดอีก 85% ของโลกขณะที่กว่า 2 ใน 3 ของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สหรัฐนำเข้ามาจากจีนโดยตรง ไม่เพียงเท่านั้นศูนย์วิจัย Center on Economic and Financial Power เผยว่าจีนไม่ได้แค่ผลิตแบตเตอรี่ได้มากที่สุดในโลกที่สัดส่วน 80%แต่ยังควบคุมวัตถุดิบ และกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนที่จำเป็นต่อการทำแบตเตอรี่อีกด้วย โดยในด้านการแปรรูปจีนก็ครองส่วนแบ่ง 80%ของลิเธียมโลก 85%ของโคบอลต์เกรดแบตเตอรี่ และ 95%ของแกรไฟต์เกรดแบตเตอรี่ นี่จึงไม่ใช่เพียงนโยบายควบคุมการค้าแต่คือยุทธศาสตร์ การถือครองอำนาจทางพลังงานของอนาคตเมื่อ พลังงานสำรอง กลายเป็นหัวใจของระบบเศรษฐกิจยุค AI เนื่องจากจีนมีอำนาจเหนือห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ จึงสามารถบีบแรงได้และบริษัทอเมริกันก็จะรู้สึกถึงผลกระทบนั้นได้อย่างรวดเร็ว แมทธิว เฮลนักวิเคราะห์ด้านการค้าและห่วงโซ่อุปทานจาก Bloomberg NEF ให้ความเห็น AI กระหายพลังงานแบตเตอรี่กลายเป็นโลหิตเศรษฐกิจใหม่ ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาปริมาณการใช้ไฟฟ้าของศูนย์ข้อมูลในสหรัฐเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวจากกระแส AI ที่ต้องใช้พลังงานมหาศาลในการประมวลผล และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีก 3 เท่าภายในปี 2028 ตามรายงานของสถาบันวิทยาศาสตร์ Lawrence Berkeley National Laboratory เพื่อรองรับความต้องการนั้นรัฐบาลและเอกชนสหรัฐ เร่งลงทุนในแบตเตอรี่กักเก็บพลังงาน เพื่อเก็บไฟจากพลังงานหมุนเวียนและจ่ายคืนสู่ระบบในยามการใช้ไฟพีคโดยเฉพาะในรัฐเท็กซัส ซึ่งมีโครงการขนาดกว่า 4 กิกะวัตต์มากพอสำหรับจ่ายไฟให้บ้านเรือนกว่า 3 ล้านหลัง อย่างไรก็ตามโรงงานในประเทศยังผลิตได้ไม่พอและยังคงต้องนำเข้าวัตถุดิบจากจีน แทบทั้งหมด หากแหล่ง supply นี้สะดุดก็อาจกลายเป็นคอขวดพลังงาน ที่ชะลอการเติบโตของเศรษฐกิจ AI สหรัฐ โดยตรงนี้หมายความว่าต่อให้สหรัฐมีเทคโนโลยี AI และจำนวนชิปสุดล้ำแบบเหลือเฟือแต่หากไม่มีไฟฟ้าเพียงพอ ก็ยากที่จะขยายการเติบโต AI ในเชิงพาณิชย์ได้ ในขณะที่การเติบโตของอุตสาหกรรม AI ของจีน ถูกจำกัด จากการเข้าถึงชิปขั้นสูงของสหรัฐ แต่สำหรับสหรัฐเองข้อจำกัดอยู่ที่พลังงาน ซึ่งกำลังกลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานของศูนย์ข้อมูล AI เอมิลีคิวคริส ผู้อำนวยการโครงการพลังงานเศรษฐกิจและความมั่นคงจากศูนย์ Center for a New American Security กล่าว แบตเตอรี่เสาหลัก AI สหรัฐที่ยังขาดจีนไม่ได้ สำหรับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มีบทบาทในการกักเก็บพลังงานหมุนเวียนส่วนเกินและปล่อยออกมาเมื่อระบบต้องการไฟฟ้า ซึ่งช่วยป้องกันเหตุไฟดับและเสริมเสถียรภาพให้กับโครงข่ายไฟฟ้า เมื่อ 10 ปีก่อนระบบเหล่านี้แทบไม่มีอยู่เลยในสหรัฐ แต่ภายในปี 2024 การติดตั้งแบตเตอรี่ระดับสาธารณูปโภคของประเทศมีความจุรวมถึง 26 กิกะวัตต์แล้ว โดยไฟฟ้าขนาด 1 กิกะวัตต์มากในระดับสามารถจ่ายไฟได้ประมาณ 800 000 1,000,000 000 ครัวเรือน เฉพาะในรัฐเท็กซัสเพียงรัฐเดียวมีการติดตั้งแบตเตอรี่เพิ่มอีกประมาณ 4 กิกะวัตต์ในปีที่ผ่านมามาก พอที่จะจ่ายไฟให้บ้านเรือนราว 3 ล้านหลังคาเรือน ทั้งนี้ข้อมูลจาก BNEF คาดว่าภายในทศวรรษหน้าสหรัฐ จะต้องเพิ่มกำลังการกักเก็บพลังงานอีก 136 กิกะวัตต์ทั่วประเทศ แต่นักวิเคราะห์แมทธิวเฮลระบุว่า supply ส่วนใหญ่เหล่านี้ยังต้องพึ่งพาจีน และไม่สามารถหาทดแทนจากประเทศอื่นได้ง่าย ๆ ขณะที่เซลิน่า มิโคลาซักผู้บริหารในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ ซึ่งเคยดูแลการผลิตให้กับบริษัทเทสลาและแพนโซนิกที่โรงงานผลิตขนาดยักษ์ย้ายในรัฐเนวาดาระบุว่า โรงงานแบตเตอรี่จำนวนมากที่กำลังผุดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐ จะได้รับผลกระทบทั้งหมด เพราะวัตถุดิบหลักของพวกเขาก็มาจากจีนทั้งนั้น อย่างไรก็ตามมาตรการจำกัดการส่งออกของจีน ก็อาจย้อนกลับมากระทบต่ออุตสาหกรรมแบตเตอรี่ของตนเอง ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลหลายหมื่นล้านดอลลาร์เช่นกัน เหตุผลเพราะในภาวะที่ตลาดภายในประเทศกำลังเผชิญ ปัญหาการผลิตล้นเกิน บริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่ของจีนจำนวนมาก จึงต้องพึ่งพาตลาดต่างประเทศเป็นหลัก ซึ่งสหรัฐเป็นตลาดใหญ่เพื่อระบายสินค้าส่วนเกินออกไป สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ยังไม่ชัดเจนว่าปักกิ่ง จะบังคับใช้นโยบายใหม่ได้จริงเพียงใด ไบรอัน บิลนักวิจัยด้านนโยบาย และภูมิรัฐศาสตร์จาก Benchmark Mineral Intelligence ให้มุมมอง ศึกแบตเตอรี่ไพ่ต่อรองใหม่ของปักกิ่ง บ่อยๆ มาตรการนี้ไม่ใช่แค่การคุมตลาดแต่คือ การเตรียมไพ่ต่อรอง ในการเจรจาการค้ารอบใหม่ระหว่างปักกิ่ง และวอชิงตัน ทรัมป์และสีจิ้นผิงมีกำหนดพบกันที่เกาหลีใต้ปลายเดือนนี้เพื่อหารือข้อตกลงทางการค้าแต่หลังจีนประกาศข้อจำกัดชุดล่าสุด ทรัมป์ออกมาตอบโต้ทันทีว่าไม่มีเหตุผลที่จะเข้าร่วมการประชุมนี้ พร้อมขู่เก็บภาษีสินค้าจีนเพิ่มอีก 100% แต่ต่อมาประธานาธิบดีทรัมป์ก็ปรับโทนน้ำเสียงที่เคยแข็งกร้าว ลงโดยกล่าวว่าภาษีในอัตรา 100%ต่อจีนนั้นไม่ยั่งยืน พร้อมเผยว่า